เอามาแอปเปิลฟูจิพี่น้องมากมากนาด้วยนึ่งสองบนทั้สิบเก้าเซนคุณสิเอาหน่วยหนึ่งนะเอาสองหน่วยหาโดนเนี้ย สอง่วยมาเลยเอาไม้เดียวนี่แหละมีเข้าเอออันนี้หลายขนาดมาปุ๊บเป้านะทุกคน โคนแล้ววันนี้สิไปเอาน้ำมันจปซชื่อน้ำมันวันนี้กับเป็นบอนที่ว่าเป็นขายข้าวจีโอเซลขาวจีนั่นเลยอย่าลืมข้าวจีฮันนี่ ขอก,กีนำพิน้อลหนึ่งในขักกีอันหนึ่งสองสองเหรียญเนี่นี่น้ำมันนี่กับฮาดอนทุกคนฮาดอนหกสิบเก้าเซนเนาะนไปเบิ้งไข่ว่าไข่แตะเท่าไหร่นมตุก๊กตะ ไปเฮ้ยไปเบิ้งไขว่นะทุกคน,นบาไข่แต่นึงเท่าไหรหลายคนว่าว่าแต่นึงหาเรียนตอนี้กำแเงิน ตัวน้อยจังซี่กัแต่หนึ่งขาลหาลอดขาหลอดสองอันสิบหอนพอแล้วล่ะทุกคนไปกับกัน น้องพี่สิเอาน้ำาก่อนบเอาแต่ตอนนี้กะได้สํานี้แล้วเนาะไข่แล้วก็อ่ามานัดหน่วยนึงนมตุกนึงน้ำมันตุกนึงแล้วก็่าไปเบิ่งว่าสิจะไอ้แิบหลายปานไดโอ สิทำลมไฟนี้มันม,ม,มีอีกอย่างขึ้บนบ,บ่อเอาไก่ทอดขัดทอดไปสิไ่เหมืนเบิดล้วไวก่มะขาว,แว,ว,วาแท ขาได้ไปเบิ่งย่านดูคนโบก,กิบไปครับนี่ไปเบิ่งกเอาโตโตปิ้งบอเบิ่งกโตปิ้งบอโตปิงตป้งมันสกินบอนี่เอาตัวนี้นี่ ờ uh, ok ok mật luốt mật đấy bẹp nè đây ai béo rồi ba đòn แปดดอนพี่นออ้องมือน,นี่ก็เบิดลายเติดอยู่แล้วพี่นออ้องเขามาตลาดเนาะได้กระได้มือน,นี่นนสิบเบิดประมาณ100านหน่อยไปคนละไป ລາຍເງິນກ່ອນເບີດລາຍປານໃດເຂົ້າໂຕນີ້ກະໄດ້ Sir, I'm, I'm closed. Sir, I'm closed. Okay. ตามกันเต็เกนเลยทุนไม้ไม่หนึ่ง่าสได้แบนหลังจากเวลาต้มแล้วต้งแล้วก็ปั่นมาทุกคนนั่งมีอายหง่อนเลยน้ำรกายด้ หอมหอมนาะนะเต็มเน,นาะนมันสไดายผลจะน่ม้มนอ่อจะมใส่ไดผลเนาะ แล้วแล้วสำเร็จแล้วพี่น้องพอดีได้พอดีได้แก้วนึงนี่มาเลยกระสีลองดองสีบ้างนะทุกคนเนะน อ,อือหอมหอมาเสียพี่น้อง